ได้มาเปิดเวลา
สองบ่าวอีสาน
เอล เอล
ซ้ำบ่าวอีสานใส่เนาะ
เออจำบ่าวอีสาน
มี หก เอ็กซ์ แอล ครับ
ไปเห็นพวกคุยกันแล้วอยู่
ผมจะเอาพรุ่งนี้ไป
ครับผม
ผมทำธุรกิจ
ต้องติดต่อบอสโจครับ
พ่อโจ
ครับผม ติดต่อก่อน
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ่อยาก
ถ้ามันถ้ามันรุ่งแล้วโอ้โหไม่ต้องกลัว
ไอ้ไอ้ ไอ้น้อยมันสิไอ้อุ้งอิงนี่พันหนึ่งให้ให้เขาเอกอยู่
อ่าครับ
มันถือหวยวันนึงนี่ก็ได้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 ยี่สิบบาทเนี่ย
เสื้อตัวนี้เท่าไหร่
อืม
เมียก่อยน่ะ
ครับ
กะตีโอนเงินให้อุ้งอิงสักพันอยู่
เท่าไหร่
แล้วแต่
มามาจาก
ฝากมาซื้อเสีย
ผมเนี่ย
มาจากภูเก็ตป่ะครับเนี่ยด้วย
ใส่นี่
ภูเก็ต
มาจากภูเก็ตเลย
โทษลงมามันขายที่ได้มันดีใจอ่ะกูลงมาลงมาแต่มันจะ
โอ้โห
เสียเงินหมื่นหนึ่งอุ้งอิง
ชอบสีนี้ครับ
ไปเสียเงินหมื่นหนึ่งอุ้งอิง
ครับผมแสดงว่าบนบนไว้
เออบนบนไว้นะที่ไว้มือนั่นนะนะที่จับมือน้องนะนะเจ้าจำได้บ่เจ้านำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนั่งนี่
โชว์แล้ว
แม่แม่
ดังแน่
หน่อยเราแกเงินอยู่นะ
สยามไป
บาพูดนี่กำลังแกเงินอยู่
จะเปิดตัวครับ
แกเงินอยู่
เดี๋ยวจะมาเชิญ
อธิจำนะแต่พ่อเอกเราจำได้ก็ได้อยู่
ลูกเนาะลูกเนาะ
ครับ
มาสองครั้งถ่ายรูปตรงนี้จะรูปมาให้ดู อ่าแล้วตอนนี้ลงเลยสยามไพพัฒน์เดี๋ยว จะมาช่วยมาแจกด้วยเดี๋ยวขออนุญาตนะอ่ามีแล้วต้องแจกเอาวันนี้เปิดตัวให้ก่อนเลย
ดังแล้วดังแล้ว
ดังแล้วดังแล้วครับผม
จนตกใจนั่งเลยเพื่อนนั่งเครื่องลงมาต้องขับรถลงมา ขึ้นพวกมาเลยตัวไอ้พี่ไอ้พี่มาเลยมาลงเกตเกตเพิ่งมาลงนี่มาตอนมาอาบน้ำซ้ำเราไปไปติดต่อคนใหม่ก่อนโทษจะให้เพื่อนมือไหนแล้วแต่จะเสียสัจจะว่าว่าให้มื่นกับให้มื่น
อืม
แต่ของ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 เมียมันถือเป็นงวดมันน้ำเป็นตัวในพ่อเอกเป็นมีไล่อย่างเป็นอยู่นะ
สยามไพพัฒน์ครับแตะแต้มต้อยครับดีมากดีทุกอย่างครับมีมาแล้วครับ ทีมสยามไพพัฒน์แตะแต้มต้อย โรคมะเร็งอะไรได้หมด
แล้วเขาไปเปิดเพื่อนก็เอาเพื่อนไปเป็นพรีเซนเตอร์
จะให้ไปเลยจะเอาไปเปิดที่บ้านด้วย
ก็ไปติดต่อกับบอส
ต้องต้องติดต่อกับท่าน
โจ
แม่ครับผมติดต่อกับครับผม
ตอนนี้จะแจกเลยนะครับแจกเลย ต้องดีแน่มีคนเป็นอะไรไหม บอผงมาหวาน
นี่ค่ะ
อยู่ไหน ตอนนี้จะแจกก่อนเท่าไหร่ไม่รู้คนอื่น
เอกเขาบอกหก เอ็กซ์
ทีมเกี่ยวกับสุขภาพ
หก เอ็กซ์ แอล ต้องเป็นแม่ครับใส่
ใหญ่อยู่
คนเบอร์เบอร์ก็
หก เอ็กซ์ แอล
ไพพัฒน์
หก เอ็กซ์ แอล
แม่นใส่
เนี่ยใส่ใส่ผมใส่
นี่ใส่ได้
อยากอยากลองมึงได้ของเก่าเก่าเก่ามีมั้งขอเอาโยซื้อโยตัวนึงตัวเมีย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อันนี้ใหญ่
แน่นอนเลย เดี๋ยวจะให้ดู ปึ๊บปึ๊บนี่
ทีม
ทีมทีมสยามไพพัฒน์ อินเตอร์
ใช่แอลคุณโทษ
นะดูนะทายดูเลย เขาทำอย่างนี้
ใส่ได้ครับ
เขาจะเป็น
โอเคโอเคเอาเอาไปเลย
เอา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 
แม่ใส่ไหนนะครับ
เอาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เอากลางเอาให้เบิ่งเอาอยู่หู เพราะว่าเรายับเสียที่เราเบิ่ง
เขาถ่าย
เล่าตัวประมาณใดครับ
เขาจะแตะแต้มต้อยแตะแต้มต้อยทาตรงนี้ ทาหมดเลย ทาแล้วลงมาทาหลังทา ทาเป็นโรคไต โรคกระทาหมดเลยหมด
อะไรให้ให้หญิงเป็นพรีเซนเตอร์นั่นไง
ใส่ลง
เราจ้างเท่าไหร่นะ
ต้องติดต่อ
เขาไปเปิดเออนั่นแล้วครับเดี๋ยวค่อยเอาหญิงลงมา
จะมาเมื่อไหร่
ว่ากัน
ก็ต้องติดต่อ
พ่อโจ
แม่นครับผมต้องติดต่อต้นสังกัด
เอ้าตรงนี้เออผมถ่ายมือแล้วปวดหลังมือแล้วครับเว้ย
แต่แต่เงินหมื่นหนึ่งเนี่ย
จะแจกแล้วครับให้คนละอันเลยครับ
ไอ้ไอ้หมื่นหนึ่ง
แตะแต้มก้อย ดีทุกอย่าง แตะเขาเรียกว่าแตะต้มก้อยสยามไทยพัฒน์สยามไทยพัฒน์
เพิ่นขายที่ได้นั่น
เป็นครีม
เรา
ทาได้เลยครับผม
คนเซาแล้วเป็นดูดรวมน้ำน้ำ
ปวดหลังปวดเอวปวดได้หมด
คนอีสานคนมุกดาหารมาในเมียอยู่ศรีสะเกษก็ง่ายๆเกษแล้ว
เอาเปิดแล้วเดี๋ยว
โอ้ยขอยลงมากมันขอยลากง่ายมากไหมเอ้ามึงยังให้หมอกันกูขายที่ได้แล้วว่าแต่เอ้า
เอาเอาเอาทางนี้อีกเอาทางนี้ด้วย
มันหมดเสีย ลูกกันหรอก
ไม่ไม่ถ่ายตรงนี้ด้วย ตรงนี้ให้ให้อ่าเอานี่สยามไทยพัฒน์เอาอ้วนพร้อมกันเนี่ยพร้อมนะ
เอาขี้เบิ่งหลายเรื่อง
อ๋อ
คนคนใส่เสื้อสีนั่น
ผมมาจะเอา
อ๋อจำได้อยู่ผมจำได้อยู่
จำได้อยู่ป่ะ
ประมาณนี้แหละ
เออคนเออมาล่องล่องเอาเบิ่งเอาพอดีนะ
เบอร์เบอร์ L
เบอร์ L อ่ะ
ถ้าผมเบอร์ L เออก็ตัวหน่อย
ขายที่
กับบ่น้อยไปไหนเนี่ยบ่น้อยคือตัวเล็กไงจังน้อย
เป็นเบอร์ L
เบอร์ L ครับแม่นครับ
ขายที่งอมูมาก
แต่เอาเพื่อว่า
ที่เอิญไปเปิดตัวอีก
เอาครับได้ถุงละสดเลย
มันเข่ามาก ไม่ต้องกลัว
ไล่ไล่ตัวเท่าไหร่
ตัวนี้ตัวนี้สี่ร้อยตัวนี้สามร้อยห้าสิบ
เออได้
เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ
เขาห้องจะสีแล้วเป็นว่า
ง่ายอยู่เพราะว่าของผมใส่
วันหลังก็จะ
เราตัวใหญ่ก็เรา
เราสั่งพอดีเบาโทษเฮ็ดขายอยู่ว่าซั่นเราหูว่าแล้วเราเบิ่งกินจนเดือดเดือนก็นอน
ของของเราตัวเดียวบ่
ถ้าแต่หูเขา
เราตัวใด
เอาเดี๋ยวสิมาเรื่อยๆอยู่
กลางกลางเพิ่นเบิ่งนะ
เอากลางกลาง
ดีหมดทุกอย่าง
อันนี้ล็อต
ที่องค์หญิงของเราเป็น
เป็นไง
อันนี้ล็อต
ประมาณไหนว่า
สงกรานต์เราก็มาจำได้ยังเห็นอยู่
ไอ้พวกไต้หาย
ได้ ใหญ่เลยล่ะ
ลงลงลงได้บ่เนาะคือจังหน่อย
เสือสีเหลืองมาจากไหนได้บ่
ใหญ่ก็ผมเลย
ฮะ
แม่นครับผม
เสือสีเหลืองมาจากไหนได้บ่
สอง เอ็กซ์ แอล
เอามามึงถูกใจมันไหนพี่เลยทำดีมาไหน
เอาเอาเบิ่งกันผมกันจะได้เดี๋ยวเด้อห้องมันนั่นน่ะ
ได้ได้ได้เยอะครับผมว่าเพราะว่า
แก่เลยแก่เลยต้องซื้อไว้หาพี่ตัวบอกให้
เอาเขาสั่งมา
เฮ้ย
แล้วบ่โทษอยู่บ้านอยู่ว่าซั่นพอดีแล้วซั่นเจ้ามาไป
แก้เลยแก้เป็นหมอ
ได้
ได้เลยล่ะ
เอาไปใส่มามาเอาเงินมาให้ก็เปิดตัวว่ะใส่เลย
เขาบอก
ป้าโปกโลกปีเลยป้า
เออเออ
สอจะเรื่องรู้เรื่อง
ได้ได้ผมว่าตัวนี้ใช้ได้
อย่างไงจังน้อยมีบ่
เขาห่วงหมด
จังน้อยนี่ก็ว่าเนาะ
บอกผมว่าสำนีพอดี
สอจะเรื่องรู้
เพราะว่าผมเคยเห็นแม่แม่เพิ่นอยู่
แม่นบ่
แม่
โอ้พอดีเลย
พอดีเลยตัวนี้
ก็พูดหน่อยเอาเอา
ใส่เลยตัวจักร้อยบาท
สี่ร้อยครับ
สี่ร้อยให้ใครอยู่วะ
เอาเดี๋ยวไปตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบเดี๋ยวแบงค์ร้อยให้มันคือคือแต่ว่า
ชื่ออะไรจะเมียบ่
เอาตัวที่ซื้อก็ซื้อแม่คนหนึ่งนั่นได้เอาแม่ใจแม่เจ็ดร้อยห้าสิบ
ของโตหรือของไหว
ของเฮากับเมียนั่น
เอาห้อยโตก็ได้เจ็ดร้อย
เออเจ็ดร้อยห้าสิบใจเขาเขาใจ
ของเขาอีกบ่อีกสี่ร้อยห้าสิบบ่
หูใจตรงหัวข้าวรถไฟมันเด็กคือยังบินมากกว่านี้เจ้าแต่คอยกี้ยังบินมาบ่อยพอพอกี้เราก็จะ
เอ้าเป็นเป็นเท่าไหร่อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
สามตัว
มาซื้อไปฝากกี่ฝากตาคนหน่อย โอ้ยยังมีกี่มือตักอยู่อายฮาล่ะ
เอาน้ำสิรวยไปนะ
ที่มึงมีมิตรตักแต่ว่าให้ไปเปิดตัวมี
วันโบเชีย
เฮ้ย
มึงลองอธิษฐานมึง ทุกมือไปเบิ่งลูกในคลิปเมียบอกนะเมียบอ
บ่แม่นบ่เสือ
ได้แล้วครับพ่อ
กว่ามึงดูมีแตะพวกเอานั้นเอานี่มาให้
เดี๋ยว
มันมันติดตามตลอดเลยเมียข่อยนอนจนสี่ทุ่มทุกมื้อทุกมื้อห้าทุ่มก็นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสือตัวตัวนี้ ทำเก้าตัวเท่าไหร่
ตัวนี้
มันคนละสีวะล่ะ
สามห้าศูนย์ครับ
คนละสีวะ
สามห้าศูนย์บ่
เออ
แม่นครับ
เออมันคือเครื่องกันเนี่ยเอาเอาสีแบบนี้น้ำแน่ๆก็
ได้ได้ครับผม
เออเอาแบบเอาไอ้ไอ้มันสีต่างกันเนาะ
โอ้เออ
ก็ใส่น้ำกันกันว่า
เออ
แมน
ที่บอลเนาะ
ใส่น้ำกันก็ได้ตัวนี้
ของ
เออ
ใส่น้ำกันก็ได้
บอตรงข่อยข่อยใส่ของข่อยเนาะสีนี่เลย
คุณยายเว้ย
หัวของเมียเจ้าไหม
เออ
ของเมียพอไหม
ใส่ใส่เสื้อคู่ตัวครับ
เออ
ใส่เสือคู่
เสื้อสีคือกัน
เนาะไป
แม่น
เออเอาใส่คู่กับคู่
แม่น
ไปใส่ไหนเนาะ
แม่น
ยายคนนี้มีบ่
มันข่อย เอฟ ซี แท้เนาะมัน
แต่แต่ว่าพอดีเลยเนาะ
เพราะว่าตัวนี้พอดีครับพ่อ
พอดีครับ
แต่ลูกผู้หญิงก็บ่มี
ดีๆรูปอีหล่ะตอน
นี่เด้อยู่แขนเสือนี่เด้เธอโอ้ย
นี่ บ่แล้วคือทั้งหลายสิแม่
โอ้โห คนละคนละรุ่นครับคนละรุ่น
ตัวนี้เป็นรุ่นนั่นครับ
เอารุ่นเอารุ่นนี้นี่โซ่ให้ในแม่ล่ะแม่แค่ว่าจะสีพ่อแม่น
เอาหลายๆตัวเลยเอาตัวนี้ก็ได้
เอาหลายๆโต๊ะใส่หลายอย่าง
เอาตัวนี้อีกตัวนึง
เอาสีนี่บ่ได้อยากให้สีม่วง
สีสีนี่มันบ่มีลูกครับสีนี่มันมีลูก
อันอันมีรุ่นเหรออันเอามามึง
เอาสีนี่สี
จักบาทตัวนี้
สีพระเทพต้องจะบอกโอ้ยเธอนี่เออ
จักบาทบ่จักบาทตัวนี้
ไปสี่ร้อย
สี่สี่ร้อยสี่ร้อย
ว่าคนอยากได้ลูกคนอยากได้
สี่ร้อย
เป็นอย่างไรมีซีโร่
ลูก เออ
สี่ร้อยบ่
แม่นครับผม
เมื่อกี้ที่มีคอยอยู่ไหน
ที่นี่อยู่ห้าสิบบาทที่
เออที่ว่า
ให้ซักไป
เดี๋ยว
ติ๊บพวกเราอย่างนี้
หา
ฟังก่อนเขาต้องให้ผู้อื่นนั่นถูกแล้วโต๊ะถกเราไม่ถกแก
อืม
เอ
จ้า
อคนเป็นเท่าแก่ก็ไม่เท่าแก่เนาะ
นี่ยังเท่าแก่
ค่ะ
เอ้าคือผมไม่เท่าเลยแก่
นั่งก่อนเดี๋ยวได้ครับนั่งเก้าอี้นั่งก็ได้ครับ
เอาเอานั่ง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 
ไปเนาะมันไฟยังไงไฟส่งดีเนาะให้ไปเนาะผมก็สาวพ่อ
มามานี่ก็ได้นั่งใกล้ๆเจ้านี่ บ่เมียข่อย เอฟ ซี แท้
ตัวนี้ก็งาม
เบิ่งตลอดเบิ่งแต่น้ำผู้หญิงอ่ะเพิ่นจ้องมึงเตลี
บ่อย ฮะ คนบ่อยน่าจะมีจริงไม่มี
มาเสียงานมันได้บ่ถึงผิดทีละตัว
ไม่มีอยาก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 มีอยู่แต่ไม่มีอยู่คนเดียวนะ
อีหลีเราซื้อบ่หลายตัวละเก้า สามสิบบาทเองเพิ่นซื้อเพิ่นเทีละงวดละ
ฮะอยู่คนเดียวกินได้ถามเพื่อน
สองพัน พุ่น
มันจะส่งมาน้ำเวลาเนาะ
เออเอาโซ่กันแล้วงวดมันก็ถือ
เออ มันกระลอยมาอยู่
โอ
ข่อยบ่ว่า
้
ว้าย
มึงฟัง
แก้แก้แก้
เดี๋ยว
<laughs>
มันว่ากูขายในที่ที่ได้แล้วหมอหมอที่ที่เครื่องมาเลยว่าซั่น
ไป
อืม
เปิดบ้านตัว
ขายขายที่จากไรครับ
อ่าสิบไร่ในสองล้านกว่าบาท
มันได้สองล้านกว่า
โอ
ถึงถึงแล้วยอม
้
ขายถึงที่มันอยู่หนึ่งอยู่โคกอยู่ป่าร่องคุณ
ครับสิบไร่สองล้าน
สองสองล้านกว่าบาท
ที่มันยังบนแพงมันอยู่อยู่นอกเมืองอยู่
แม่นครับ
โอ้ย
อ๋อ
มันก็
นอกเมืองขายได้ยังแต่นั้นดีเลย
อุ้งอิงอุ้งอิงป้าป้ามาเลยเนาะ
โอ้มันก็ถือว่าได้ราคาอยู่ครับ
อ่าเอาอยากโซ่กับโซ่ไป
ถ้าแม่น
ถามพิษถามพิษถามพิษ
ผิดผิด
อย่าถือซาเด้ออย่าถือซา
มันมันมวน มันมวนตัว
แม่นครับ
เราเป็นคนจังซี่
ครับผมได้เราไปก็ยังสิล่ะ
ครับ นี่ล่ะ
คนใจ
นั่นก็สิแล้วว่าหูอีก
<laughs> จำได้เหรอดิ
จำได้เนาะ
มาเข้ากองเลยสิเนาะงั้นบอกจำได้หรือเปล่า อ่ะมันก็ได้
ได้คนแล้วจ้ะนะ
ได้คนได้คนแล้ววะ
ได้แล้ว
เอ้ยได้คนเลยวะ
นั่นเด้อยู่ทางหน้าทางหลัง
ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้งสองบอล
ได้เฮือนเอาอีกเอาหลายๆรุ่น
ตัว
ตามด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจ
เอาตัวนี้สีนี่ครับ
โอ้เมียข่อยคือหูว่ะ
ตัวนี้ มันมีไงเอ เอ็กซ์ แอล
ไอ้
เนี่ยใส่บ่ได้หรออันนี้นะ
อ่า พอดีไปเจ้าอุ้ยบ่อยู่ก็บ่หยังหรอก
สองเอ็กซ์ แอล ครับ
สองเดียวเนาะ
ซื้อน้ำ เบาโทนว่าซั่น
<laughs> เห็นลงคลิปแล้วก็ลงแต่ก็ลงทางเฟซว่าครับ
เราฮู้เราฮู้เนาะ
นี่
พูดเลยมีคนพูดเลย
ไปซื้อน้ำเบาโทนก็ได้เจ้าไปโลดว่าซั่นก็บ่สนว่าซั่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับผม
เดี๋ยวมีตัวนี้ก็
เอามามึง
สีฟ้าตัวนี้ เอาคล้ายๆกัน
เอาซื้อซื้อไปฝากหมอทิศ
บ่บ่บ่มีบ่มีเบอร์บ่มี
ในในในนี่ก็
เย็นมายมเย็นมายมมีเยอะแยะ เย็นไว้เลยจ้าจ้าเนี่ยต้องบอกเขา
เดี๋ยวจะพบฟอนะครับผม
เย็นมายม
พี่น้องสวัสดีครับ
หมอทิศเนี่ย
นั่นที่ไรเหมือนกับเหมือนคุมเท่านั้นแล้วหมอโอ้
เอาก็ต้องไปได้
โอ้โหวนกันไป
ก็ได้หมอทิศนะเอาหมอทิศตัวเดียวเลย
มีมี